กลับมาบ้านนอกไม่รู้ทำอะไร ซื้อต้นไม้มาปลูกทิ้งไว้ ปลูกทิ้งไว้ ปลูกหลังเมษาต้นมะพร้าวขนาดนี้ กับใหญ่ มีที่ดินปลูกทิ้งไว้3 ปีมันยังไงก็ได้กิน ดูก็ปล่อยที่รกร้าง นี่มะม่วงผมยังได้กินแล้ว ยังเหลืออยู่เลย <laughs> กำลังใหญ่ ปลูกไว้ไม่ได้ตัดหญ้าเลย ไม่ค่อยดูแลด้วย ปลูกหมดเลย ผมก็พูดไม่เก่งนะ ไม่ได้เป็นทำช่อง YouTube ผมกลับมาบ้านเนี่ยวันสงกรานต์เนี่ย ก็ซื้อต้นไม้มาปลูกไว้ อันพวกนี้ต้นพวกนี้ปลูกออกพรรษา ปีที่แล้วปี64ปลูกได้มัน5 เดือนมั้ง นี่ปลูกทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่เอง ทำงานอยู่กรุงเทพ นี่ปลูกไว้นี่ส้มโอก็ปลูกทับทิมจันทร์ ปลูกทิ้งไว้ มันก็ใหญ่ มะพร้าว ปลูกไว้นี่ ออกพรรษาปี64ได้กี่เดือน7 เดือน6 เดือน 6-7 เดือน 4 5 6 6 เดือน7 เดือนประมาณนี้นะ ส้มโอทับทิมจันทร์ ปลูกได้5 เดือน ถึงเปล่าไม่รู้ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวาน ทับทิมจันทร์ ตั๊กแตน ปลูกเยอะแยะเลยทั่วไร่เลย ทุกอย่างใส่ไป เราไม่ทำนาแล้วเราก็ต้องปลูก ทิ้งไว้ ปลูกทิ้งไว้ ปลูกไว้รอเวลา 3-4 ปียังไงมันก็ได้กิน ปลูกให้หมด ลงสะเดาอยาก ปลูกอะไรปลูกอะไรเพิ่งปลูกแค่นั้นครับ เพิ่งปลูกเมื่อไม่กี่เดือนเอง อันนี้ก็ลงเมื่อวานซื้อมาต้นละ40 บาท ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ซื้อจาก นู่นนะ อะไรวะสามพราน มายันอุบลราชธานี นี่ก็ปลูกไว้มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยมันแพ้ว ของแท้แน่นอน ปลูกหมดเลยนี่ ส้มโอก็ปลูกปลูกให้หมด มีที่ดินก็ปลูกให้หมด ปลูกไว้ ฝรั่งก็ซื้อมาต้น15 บาทกิมจู นี่มันปลูกได้เมื่อวานฝนตก ปลูกทิ้งไว้ ยังไงมันก็ได้กิน นี่ ลิ้นจี่จักรพรรดิผมก็ซื้อมา ปลูกทิ้งไว้ กำลังพัฒนาทีหน่อยครับ กำลังปรับปรุง มีที่ดิน ปลูกทิ้งไว้ ก็ปลูกไปเรื่อย มีอะไรก็ปลูก ปลูกอะไรมันก็ได้กินนะดีกว่าปล่อยที่รกร้าง แค่ซื้อพันธุ์มาในต้นละ40 บาทขาวน้ำผึ้งส้มโอ ซื้อมา ข่าผมก็มี ข่าขาว ลำไยปลูกทิ้งไว้มะพร้าว กล้วย กล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมผมเพิ่งซื้อมา กล้วยหอมซื้อมา อะไรต้นละ13 บาทมาจากปทุมธานี มะพร้าวปลูกไม่ต้องรดน้ำอ่ะรดไม่มีใครรดนะ ปลูกทิ้งไว้ อยู่บ้าน พ่อแม่แกดูเราก็ทำงานอยู่กรุงเทพ กลับมาก็ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกทีหน่อย เนี่ยใช้เวลานะครับ ใช้เวลาหน่อย 2-3 ปี เดี๋ยวเราก็ได้กิน ยังมีเยอะนะปลูกไว้เยอะนะผมซื้อมาปลูก กลับมาทีหน่อยซื้อมาทีละนิดทีนิด นี่ลำไยต้นละ30 บาทผมซื้อมาลำไยพวงอะไรไม่รู้อะ วันตลาดต้องการนะผมก็ไม่รู้ อันนี้ พุทราจัมโบ้พุทรานมสดผมก็ปลูกนะปลูกไม่อย่างนะ มะม่วงเบาก็มีผมก็ปลูกทั้งหมดอะ ปลูกทิ้งๆไว้ ให้คนแก่อยู่บ้าน2 คนตายายดูแลให้ ก็ปลูกทิ้งไว้นี่ มะม่วงก็ปลูกเพิ่งปลูก เราปลูกวันนี้เวลาเรามีแรงเราปลูกไว้เถอะ เวลาเราแก่มากลับมาอยู่บ้าน อย่างน้อยก็มี ผลผลิต ปลูกทิ้งไว้ ทำที่นิดที่หน่อยเรามันไม่มีทุน เราก็ปลูกทิ้งไว้ ถั่วก็มีนะครับปลูกกินไปเยอะแล้ว เก็บกินไปหมดแล้ว ปลูกให้หมด ปลูกหลากหลายอย่าปลูกอย่างเดียว ครับจะเจี๊ยบก็ปลูกให้หมด นี่หมด กล้วยหอมเพิ่งปลูกกันนี่ ซื้อพันธุ์มา ออกพรรษานี่ปี64อันนี้เมษา65วันสงกรานต์ นี่พริกก็ปลูกนี่ ปลูกทิ้งไว้ให้คนแก่ดู ปลูกไว้กินแกไม่ได้ขายหรอกนี่เหี่ยวแห้งคาต้นนี่ แต่แห้งไปหมดเลย ไม่มีเงินทุนซื้อทีนิดมี5มี10ก็ซื้อมาปลูกไว้ ปลูกหมด นี่ก็ลำไยซื้อมาผมจะโต เป็ดผมก็ซื้อมาตัวละ20 บาทเอง ซื้อมาตัวเท่ากำปั้นเลย มันใหญ่ เลี้ยง3 เดือนก็ไข่แล้วเป็ดไข่ ซื้อมาจาก อะไรอะปฐม พระปฐมอะไรอะตรงนครปฐมอะ ตัว20 บาท ก็ซื้อมาปลูกนี่ มีที่ผมก็ปลูกนี่ชมพู่ผมก็ปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์ ก็ปลูกไปเรื่อยนี่ ปลูก แซมๆมาไป น้อยหน่าก็มี ชมพู่ก็ปลูก ไหนตายก็เอาต้นใหม่มาแซมมา ปลูกไปเรื่อย ปลูกหมดเนี่ย นี่มัน5 นาทีผมก็ปลูกแล้วนี่ มัน5 นาทีที่เอาไปเชื่อมกินนะ ปลูกหมดอะ เนี่ยปลูกมามีที่ก็ปลูกให้มันหมดเลยนะ นี่ปลูกให้มันหมด บ้านผมใกล้แม่น้ำนะนู่น แม่น้ำมูล ผมอยู่วาริน ผมก็ปลูกไว้หมดนะ เนี่ยปลูกหมดเลย กล้วยหอมเนี่ย กล้วยหอมทองปทุม นี่มันปลูกหมดเลย นี่มะพร้าวบ้านแพ้วของแท้ ต้นละ50 บาท ปลูกออกพรรษา นี่ออกพรรษาได้6 เดือนมั้ง ต้นละ50 บาท ซื้อมา กล้วยหอมซื้อต้นละ13 บาทซื้อที่ปทุม เขามาส่งเลยนะรวมส่ง ต้น13 บาท ผมซื้อพันธุ์มาทางใน Facebook แต่ไอ้ตรงนี้ไอ้พวกมะพร้าวนี่ผมซื้อมาเอง ต้นละ50 บาท ปลูกทิ้งไว้อีก3 ปี มีที่ดินมีทางก็ซื้อมาปลูกไว้ดีสุด อย่างน้อยเราแก่ปุ๊บเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ดี เรามาถึงแล้วก็มีผลผลิตขายพอดีอ่ะ3 ปี 5 ปี ปลูกปี ออกพรรษาปี64นี่ก็ค่อยปลูกนี่ ปลูกหมดแล้วครับ ตรงนี้2ล็อกนี้ผมเอาไว้ที่เลี้ยงวัวครับ ผมมีวัวอยู่ ผมก็ค่อยเก็บเงินเก็บทองซื้อทีนิดทีหน่อย นี่ตามคันผมก็ปลูกกล้วยหอมนี่ผมซื้อกล้วยหอมมาค่อยปลูก กล้วยหอมแล้วก็ ชมพู่แซมๆกันไป อันนี้ก็ที่เลี้ยงวัวครับทุ่งนา ที่เลี้ยงวัว ตรงนี้เลี้ยงวัว อีกหน่อยผมจะปลูกยูคาล้อมรั้วเลย จะปลูกให้หมดเลยมันขายได้หมดครับ ไม้ยูคาเนี่ย อันนี้เอาไว้ เลี้ยงวัว ฝนตกมาเดี๋ยวอึ่ง ไออึ่งแพ้วมันจะมาไข่มันจะออกลูกหลานตรงเนี้ย จับได้ทีเป็น10 กระสอบเลยเนี่ย ผมรอฝนตกอยู่เนี่ย จะทับถ่ายโชว์ลงเนี่ย มันไม่ตกสักทีเนี่ย ถ้ามันตกนะผมจะจับโชว์ลง YouTube ให้ ดูกันอีก <laughs> ผมก็คุยไม่เก่งครับ มีอะไรก็ถ่าย ปีแล้ว พ่อกับแม่จับได้เป็น10 กระสอบปุ๋ยอ่ะ เนี่ยมันมาไข่อ่ะ มันเป็นบ้านผมเป็นดินทรายไงมันอยู่บน อันนี้ข้าวผมก็ปลูกนะครับ นี่บ้านผมอยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับเนี่ย แม่น้ำมูล นี่ข้าวผมก็ปลูก เศรษฐกิจพอเพียง เวลาว่างวันหยุดจากทำงานแล้วก็ซื้อพันธุ์ซื้ออะไรมาปลูกทิ้งไว้นี่ มันก็ไม่เสียหายนะ ซื้อข้าวปลูกกิน ไม่ขายเลยครับ พาไปปลูก ปลูกไปกิน ปลูกล้อมรั้วกันนี่ กล้วย ปลูกยูคานี่ กล้วย ปลูกไว้บ้านผมไม่มีเคมีนะครับธรรมชาติทั้งนั้นอินทรีย์ ล้วนๆ ใช้ขี้เป็ดขี้วัวขี้ไก่ ครับ มีวัวอยู่ ค่อยๆเพาะเอา ค่อยๆสร้างทีละนิดตามกำลัง ผมก็ไม่มีเงินหมื่นเงินแสนหรอก ผมว่าทำงานวันละนิดวันหน่อย เก็บเก็บเอา ปลูกไว้ ยังไงไม่ได้กิน อันนี้ที่ดินยังว่างเยอะอยู่ ยัง ไม่มีเงินทุนที่จะซื้อพันธุ์ มาปลูก ค่อยๆเก็บเอา ค่อยๆ ปลูกทีนิดทีนิด เดี๋ยวหลังสงกรานต์วันที่ 20ผมก็ขึ้นไปทำงานแล้ว กลับมาอีกทีก็น่าจะออกพรรษา ออกพรรษาก็ซื้อพันธุ์มาปลูกอีกทีนึง แล้วกลับมาดูความเจริญ งอกงามของต้นไม้ที่ผมปลูกนะ ปลูกทีนิดทีหน่อย อยู่อีสานนะ ก็แบบนี้แหละ ลมเย็นนะครับ บ้านผม ดูลมสิ บรรยากาศ อยู่ติดแม่น้ำมูลนะครับ มันอยู่ใกล้วัดป่าพระพิฆเนศเนี่ย หาดศรีพิรม ทำกินปลูกทีนิดทีหน่อย มีที่ดินน่ะ ปลูกไว้เถอะ มีอะไรก็ปลูกทิ้งไว้ ถ้ามีน้ำหน่อยก็ดีนะ ขุดบ่อหน่อยนึง เวลาหน้าแล้งน้ำไม่มีแล้วมันจะลำบาก รดน้ำ บ้านผมเป็นดินทราย ต้องเอาฟางเนี่ยมาคุม ไม่นั้นต้นไม้ก็ตายหมด ผมก็เพิ่งทำนะ แล้ว ก็พูดไม่ค่อยเก่งอะไรหรอก ไม่รู้จะทำอะไร ก็ ถ่ายไว้เป็น ความทรงจำ นี่แหละ มาปลูกวันนี้เดือนนี้ มันก็ใหญ่ขึ้นมาเอง ค่อยๆปลูกไงต้นไม้ผมยังไม่ใหญ่เลยเนี่ย เพิ่งจะปลูก มันก็มีตายบ้างนะต้นไม้นะ บักนัด บักนัด สับปะรดนั่นเอง เนี่ยถึงค่อยปลูกเนี่ย ปลูกได้ไม่กี่เดือนเอง โควิดมาต้องทำนี่แหละเกษตรนี่แหละ นี่บักนัดก็ได้เลย นี่ เป็นยังไง สวยไหมล่ะ <laughs> ปลูกทิ้งไว้ดู กล้วยทำไมเยอะเหรอ มันแตกหน่อเงี้ย นี่ก็ขุดเอาไปทำแล้วเนี่ย ขยายพันธุ์ กล้วยมันจะแตกเนี่ยมันแตกทุกปีอย่างเงี้ย ก็ตัดออกไปแล้วฮึบ ขยายพันธุ์ไปเรื่อย เนี่ยแทงหน่องั้นแล้วตัดไปขยายพันธุ์แล้ว นี่ผมก็ปลูกไปแนวเนี้ยนะ บักนัดบักนัด สับปะรด นี่มันม่วงหาวมะนาวโหก็มี ต้นเล็กอยู่เลยผมเพิ่งปลูก ผมซื้อพันธุ์มานี่ เพิ่งปลูกทั้งนั้นนะครับ ของในไร่ ใช้เวลาหน่อยครับ ผมก็ไม่มีเงินทุนเขาเก็บไปเรื่อยๆนี่ บ้านกำลังสร้างนี่ ของครบหมดแล้วนะขาดช่าง ช่างไม่ว่างสักทีเลย ผมทำหมดแล้วอิฐผมก็ซื้อมา ปูนก็มีทรายก็มีหินก็มีครบหมดแล้ว ค่อยๆปลูก ที่ยังว่างเยอะแต่ว่าตังซื้อต้นพันธุ์ มันไม่พอ ซื้อทีนิดมีนิดก็ซื้อทีละหน่อย ปลูกทิ้งไว้ ปลาหมอผมก็เลี้ยงนะ เลี้ยงได้4 เดือน นี่เลี้ยงในบ่อผ้าใบด้วย ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายปลาหมอให้ดู โอเคครับ ขอโทษด้วยครับที่มัน ผมไม่ใช่นักถ่าย YouTube ก็บูลลี่เปื่อยผมไปเป็นวัน <laughs> ครับ ขอบคุณนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับให้เป็นกำลังใจกับคนจนๆอย่างผม ครับผม